ครับสวัสดีครับมื้อนี้วันที่สิบห้าธันวาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ผมนครตะลอนทัวร์ตอนนี้อยู่ในอำเภอกุชินารายณ์นะครับหรืออำเภอบัวขาวนะครับเป็นถนนกลางเมืองเลยครับนี่ ถนนย่านเศรษฐกิจเลยนะครับ นะครับมีความเจริญหลายเลยครับอำเภอกุชินารายณ์นะครับ รถกระล่าหลายครับถนนเส้นนี้เป็นถนนหมายเลขสิบสองนะครับ สายเดิมนะครับ หมายเลขสิบสองสายเก่า นะครับ มื้อนี้นะครับวันที่สิบห้าธันวาคมนี่ผมสิไป อ่าเบิ่งโคกหนองนานะครับ อยู่ที่สวนก้องจิราภาสนะครับ อยู่ในอำเภอกุชินารายณ์นี่แหละครับบ่ได้ไกลเลยครับออกจากไฟแดง อ่าตรงไปจะเป็นจังหวัดมุกดาหารนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็สิไปอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็สิไปอำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ผมสิตรงไปนะครับผมสิตรงไปยั่งสวนกล้อง สวน ก้องจิราภาสนะครับ ไปเบิ่งโคกหนองนาเพิ่นครับมื้อนี้ นะครับถ้าพี่น้องสิมาสวนก้องจิราภาสนะครับ พอมาถึงไฟแดงนี่ครับไฟแดง ตรงแยก ที่ว่าการอำเภอนะครับด้านขวามือผมนี่คือที่ว่าการอำเภอนะครับ ถึงไฟแดงนี่นะครับพี่น้องก็ตรงไปเลยนะครับ ประมาณสักห้าร้อยเมตรนะครับก็สิกลับรถเข้าสวนก้องจิราภาส นะครับเดี๋ยวสิเป็นยังไงนะครับพี่น้องตามผมมาครับมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องไปนะครับ สวนก้องจิราภาสนะครับผมมานะครับนครตะล่อนทั่วนะครับ กำลังเดินทางไปที่สวนก้องจิราภาสนะครับ นะครับไฟแดงนะครับไฟแดง ตอนนี้ออกจากไฟแดงไปจับกับประมาณสักห้าร้อยเมตรนะครับ นะครับประมาณสักห้าร้อยเมตร ก็สิเป็นจุดกลับรถเข้าสวนเพิ่นนะครับ อันนี้ก็สิเป็นโรงเรียนสอนขับรถนะครับก้องจิราภาส ที่ตรวจ สภาพรถนะครับก้องจิราภาส แล้วนี่ก็เป็นของเพิ่นครับ อันนี้ก็เป็นบัวขาว นะครับเดี๋ยวผมเบิ่งกันครับ บัวขาวอะไรนะครับก็เป็นของเพิ่นนะครับ บัวขาวอะไรนี่ก็เป็น ของก้องจิราภาสนะครับ นี่ครับกลับรถตรงนี้นะครับนี่ นะครับกลับรถตรงนี้พี่น้องมาฮอดนี่ประมาณห้าร้อยเมตรตีไฟเลี้ยวขวาเลยครับ นะครับเพื่อจะกลับรถเข้าสวนก้องจิราภาสนะครับนี่ นี่ครับนี่ รถที่วิ่งมาเนี่ยคือมาจากจังหวัดมุกดาหารนะครับมาจากจังหวัดมุกดาหารนะครับ นะครับ เป็นซีเลนนะครับ มาจากมุกดาหาร นี่ครับเลนนี่ นี่ครับกลับรถมานี่นะครับก็จะเห็นป้าย นี่ครับสวนก้องจิราภาสนะครับ เป็นป้ายนะครับ ในหันสิมีร้านกาแฟครับชื่อว่าหลังสวนคาเฟ่ แล้วก็สิมีร้านอาหารนะครับ เอานี่ครับนี่เป็นทางเขา นะครับเป็นทางเขา ผมก็ที่เขาหยุดไว้แค่นี้นะครับ เพราะว่าต่อไปนี่สีย้อนแสงเลยผมทายบ่ได้ครับ เขามาสวนก้องจิราภาสนะครับ ครับสวัสดีครับเมื่อนี้วันที่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผมนครตะลอนทัวร์นะครับ ตอนนี้อยู่ในสวน ก้องจิราภาสนะครับ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของอำเภอกุฉินารายณ์นะครับ หรือเมืองบัวขาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นะครับท่านมาท่านที่ได้สัมผัสธรรมชาติกลางเมืองกุฉินารายณ์นะครับ นะครับ สวนก้องจิราภาสนะครับ โดยดรกัลยาก้องจิราภาสนะครับ หรือที่รู้จักกันในนามดรนุ่นนะครับ นะครับ แล้วก็พร้อมด้วยเฮียทอนนะครับ นะครับ นี่ผมขอมาในนี่นะครับกามา พบ นะครับ สิ่งที่ประทับใจนะครับของดรนุ่น นะครับ ที่เพื่อนเขียนเอาไว้นะครับ ภายในสวนที่แห่งนี้มีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้น จากความรักและความห่วงใย แห่งการให้ เรา กินอยู่อย่างปลอดภัยหายใจแบบเต็มอิ่ม ทุกท่านที่มาเยือน ก็จะได้รับผลตอบแทนเช่นนั้นเหมือนกัน ขอบคุณที่มาเติมใจให้กันแล้วกลับมาเยือนเราอีกครั้งนะคะ นะครับ นี่คือข้อความที่อยู่บนป้ายทางเขา แลนด์มาร์คยอดนิยมแห่งใหม่ของเมืองกุฉินารายณ์ นะครับ หรือเมืองบัวขาว นะครับ ที่เจ้า ที่เจ้าของสวนนะครับเสื่อเห็นความจริงใจ นะครับ ความมีน้ำใจ ที่ยินดีต้อนรับผู้มาเยือนนะครับ ที่จะรับแต่สิ่งดีๆที่สุด เหมือนกับเจ้าของสวนนั่นเองนะครับ ประทับใจมากนะครับ เป็นแนวความคิดนะครับ นะครับที่ ทำให้ ผู้คนที่มาเห็นแล้วก็ประทับใจนะครับ ผมเห็นแล้วก็ประทับใจครับวันนี้ผมนครตะลอนทัวร์นะครับ นะครับ นี่คือสวน ก้องจิราภาสนะครับ เป็นโคกหนองนานะครับเพิ่นครับเดี๋ยวเป็นโคกน้อยจังไดผมนึกว่าพี่น้องยางเบิงนะครับ นะครับ เพิ่นจัดโคกหนองนาจังไดนะครับ อันนี้เป็นร้านกาแฟนะครับ อ่าชื่อว่าหลังสวนคาเฟ่นะครับนี่เป็นร้านกาแฟหลังสวนคาเฟ่ นะครับสีบริหารโดย น้องลูกน้ำนะครับ เป็นลูกสาว ของดรนุ่นนะครับ หลังสวนคาเฟ่ นะครับ นี่ครับ น้องลูกน้ำนะครับ เมื่อกี้เนี่ยเพิ่นก็มาต้อนรับผมอยู่ครับ นครตะลอนทัวร์ นะครับ นะครับ เพิ่นติดธุระนิดนึงนะครับ นะครับ เป็นร้านกาแฟนะครับ มีหมดนะครับ ทุกอย่างนะครับ พี่น้องเขามานี่ นะครับ มาชิมนะครับ ฝีมือน้องลูกน้ำนะครับ ลูกสาว ของดรนุ่นเลยนะครับ เป็นผู้บริหาร นะครับ แล้วก็สิมีอีกอันนึงนะครับ เป็น อันนี้เป็นร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารของเพิ่น นะครับ ร้านอาหารของเพิ่นเนี่ยครับชื่อว่าครัวหลังสวนคาเฟ่นะครับ นะครับ พี่น้องเขามากอะ มีอาหารทุกแนวครับ น่าที่บริการพี่น้องอยู่นี่นะครับ นะครับ เป็นร้านอาหารที่ เพิ่นใส่ผักนะครับ ที่เพิ่นปลูกอยู่ในสวนของเพิ่น นะครับ สีบ่ใส่สารเคมีนะครับ นะครับ เพิ่นสิบ่เน้นสารเคมีนะครับ เพิ่นจะใช้อินทรีย์ นี่ครับ ครัวหลังสวนนะครับ เป็นร้านอาหาร นะครับ ที่ไว้บริการพี่น้องนะครับ นี่ครับ สามารถที่สั่งได้นะครับ นะครับ แล้ว สั่งแล้วพี่น้องจะ เลือกซุ้มท่าน โอ้นครับทางผุนครับเป็นซุ้ม นะครับ มีหลายซุ้มนะครับ แล้วแต่พี่น้องที่ มักซุ้มใดนะครับ เมื่อสั่งอาหารแล้วครับ ไปนั่งซุ้มนะครับ เพิ่นก็จะนำไปบริการพี่น้องนะครับ อันนี้คือ อ่าสวนก้องจิราภาสนะครับ โคกหนองนา ปอดแห่งใหม่ ของอำเภอกุฉินารายณ์ หรือ อำเภอบัวขาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เมื่อนี้ก็เป็นวัน วันพุธนะครับ นะครับ นักท่องเที่ยวสิหลายคือเป็นวัน หยุดนะครับ วันเสาร์อาทิตย์สิหลายนะครับ บริเวณนี้คือบริเวณที่เป็นโคกหนองนานะครับ นะครับ ที่เพิ่นขุดบ่อบ่อขุดสระนะครับ แล้วก็ ขุดคลองใส่ไก่นะครับ สวนก้องจิราภาสโคกหนองนาโมเดลนะครับ นี่ครับเป็นบริเวณโคกหนองนา นะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงกว่าๆครับ ผมอยู่ท้ายลงไปทางด้านทิศตะวันออกนะครับ เพราะว่าท้าย ขึ้นไปทางทิศตะวันตกบ่ได้นะครับ เพราะว่าย้อนแสง นะครับโพ้นครับเป็น โคกหนองนาแหละเพิ่นที่เป็นสวนนะครับ จัดสวน นะครับได้สวยงามนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเบิ่งนะครับไอ้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ที่อยู่ในโคกหนองนา อ่าสวนก้องจิราภาสนี่เพิ่นสิเน้นอินทรีย์นะครับ อาจจะไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะครับเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลาปลูกพืชปลูกหยังนะครับ เพิ่นจะไม่ใช้สารเคมีนะครับ จะ เน้น ใช้สารอินทรีย์นะครับ นะครับ ปุ๋ยที่เพิ่นใส่ผักใส่หยังนี่เพิ่นก็ผลิตเองนะครับ ผลิตเอง นะครับ เดี๋ยวนี้ผมกำลังปลูกท่านตะวันอยู่ครับเมื่อกี้นี่ผมยางมานะครับกำลังปลูกท่านตะวันอยู่นะครับ สวนก้องจิราภาสนะครับ นะครับเจ้าของคือดร.กัลยาก้องจิราภาสนะครับ หรือที่รู้จักกันในนามดร.นุ่นนะครับ แล้วก็ เฮียธีรธรก้องจิราภาสนะครับ แล้วก็ น้องลูกน้ำนะครับที่บริหารร้านกาแฟ ภายในสวนก้องจิราภาสนะครับ นะแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของอำเภอกุฉินารายณ์นี่นะครับ เพิ่นมีแนวคิดจังไดนะครับดร.นะครับกัลยาหรือดร.นุ่นนะครับเพิ่นมีแนวคิด สวนก้องจิราภาสนะครับ เพิ่นมีแนวคิดจังไดนะครับ ดร.กัลยาก้องจิราภาสหรือดร.นุ่นนะครับ กับเฮียท่อนนะครับเฮียธีรธรนี่ เพิ่นมีแนวความคิดว่าจังไดนะครับเพิ่นยังเฮ็ดโคกหนองนาอันนี้ขึ้นมานะครับนี่เป็นคลองใส่ไก่นะครับนี่ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องย่างเบิ่งนะครับ นะครับเพิ่น เพิ่นมีแนวคิดที่ว่านะครับ อันดับแรกนะครับที่เพิ่นเฮ็ดโคกหนองนานี่ขึ้นมานะครับเพิ่น ตั้งใจ หรือตั้งเป้าหมายไว้คือ นะครับต้องการที่จะให้เป็นแหล่งเรียนรู้ ทางการเกษตรขนาดใหญ่ ของคนในชุมชนนะครับที่สนใจเข้ามาศึกษาดูงาน นะครับซึ่งแต่ก่อนบริเวณนี้เป็นพื้นที่ว่างเปล่า นะครับทั้งแล้งทั้งท่วม นะครับไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรเลย นะครับ นะครับดร.นุ่นแล้วก็เฮียธีรธร จึงได้ลงทุนปรับเปลี่ยนบริเวณนี้เป็นโคกหนองนานะครับ มีการ ถมดินขุดบ่อ นะครับทำร่องน้ำรอบพื้นที่ นะครับก่อสร้างจุดชมวิวนะครับ จุดเช็คอินนะครับทำสะพานไม้ ต่อเชื่อมรอบพื้นที่ นะครับ และเพิ่นก็ได้เปิดโครงการเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ผ่านมาครับเป็นหน้านะครับนี่เพิ่นหน้าเขาเพิ่นเพิ่งเกี่ยวเขาไป นะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นสระ นี่เพิ่นที่ปลูก นะครับ ต้นไม้นะครับ อยู่รอบสระเพิ่นก็ได้ปลูกต้นไม้นะครับ อ่าเป็นต้นต้นยางนานะครับที่เห็น นะต้นยางนา นะครับ ต้นดู นะครับต้นพะยุงนี่ครับต้นพะยุง นะครับเพิ่นที่ปลูกไว้คู่สระเพิ่นแบบนี้แหละครับนี่อันนี้เป็นหนอง หนองนี่เพิ่นก็จะเลี้ยงปลานะครับ ปลากินพืชนะครับ นี่ครับเพิ่นปลูก อันนี้เป็นต้นสักนะครับนี่เพิ่นปลูก พูนครับบริเวณนี้แต่ก่อนนี่เพิ่นได้ปลูกเขานะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็ เก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับ นะครับบริเวณนี้ก็สิปลูก อ่า ปอเทืองนะครับเป็นปอเทืองนะครับกำลังลงอยู่ นะครับ พี่น้องเขามาก็สิเบิ่งโคกหนองนาได้น้ำแล้วก็สิ อ่า เบิ่งสถานที่นะครับ อันนี้คือคลองใส่ไก่นะครับนี่โคกหนองนาต้องมีคลองใส่ไก่นะครับ นี่เพิ่นก็เฮ็ดนะครับนี่เป็นคลองใส่ไก่ นะครับสำหรับ ให้น้ำนะครับ ไปใส่ในการเกษตรนะครับอันนี้ต้นมะพร้าวนะครับ มะพร้าวน้ำหอม นะครับภายในคลองก็สิเลี้ยงปลาน้ำนะครับนี่คลองไส้ไก่ นะครับสีรอบเลยครับสีรอบ นี่ครับ บริเวณคลองใส่ไก่เพิ่นก็ที่กูมะพร้าวนะครับมะพร้าวน้ำหอม นะครับ นี่ครับ เพิ่นที่ขุดอ้อมเลยครับนี่คลองไส้ไก่ นะครับบางที่นี่เพิ่นมีเรือเลยครับมีเรือบริการให้ขี่ น้ำคลองใส่ไก่ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้บ่รู้ว่าเพิ่นให้ให้ขี่บ่ นะครับ ผมมางวดก่อนเห็นเป็นเรืออยู่ครับนี่ครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องเบิ่งโคกหนองนาเพิ่นก่อนครับ นะก่อนสิไปเบิ่งแลนด์มาร์คหม่องเที่ยว นะครับอันนี้เป็นต้นยางนาทั้งหมดนะครับนี่ ปลูกต้นยางนาต้นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ นะครับอันนี้เป็นคลองใส่ไก่นะครับ เนื้อที่เพิ่นได้นี่ประมาณเจ็ดสิบไร่นะครับประมาณเจ็ดสิบไร่ นะครับเพิ่นก็ทยอยเฮ็ดโคกหนองนาไปเรื่อยๆนะครับ ครับสากแรกเพิ่นเฮ็ดสิบห้าไร่ก่อนนะครับนี่นี่ นี่ครับเป็นคลองใส่ไก่เพิ่นก็เลี้ยงปลานะครับเลี้ยงปลา โอ้ถือว่า สมบูรณ์ครับสมบูรณ์ของโคกหนองนา นะครับพอมีโคกมีหนองมีคลองใส่ไก่นี่ครับ ถือว่าเป็นโคกหนองนาที่สมบูรณ์ เป็นจุดชมวิวนะครับนะเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องขึ้นไปนะครับ เอาเบิ้งอันนี้ก่อนนะครับเบิ้งอ่ะโคกหนองนาเพิ่นก่อน นะครับน่าสนใจเลยครับ เป็นโคกหนองนาที่อยู่ห่างจากเมืองกุชินารายณ์ นะครับหรืออำเภอบัวขาวนี่เพียง ห้าสิบเมตรครับห้าสิบเมตร นี่ครับ สวนก้องจิราภาสนะครับ สวนก้องจิราภาส บริเวณนี้เพิ่นปลูกเขาครับ นะครับเก็บเกี่ยวไปแล้ว นะครับ อันนี้เป็นบันไดสวรรค์นะครับสำหรับ นักท่องเที่ยวที่มานะครับขึ้นไปถ่ายรูปอยู่สูงสูงหมดครับ นะครับเรียกว่า บันไดสวรรค์นะครับนี่ โอ้นครับ ประมาณสักสิบเมตรนี่แหละครับสูงนี่ครับเรียกว่า นี่ครับบันไดสวรรค์นะครับนี่ โอ้นครับ ขึ้นไปถ่ายรูปสวยๆนะครับ อันนี้เป็นบ่อปลานะครับบ่อปลารูปหัวใจ นะครับเลี้ยงปลานะครับนี่ บ่อน้ำรูปหัวใจนะครับบ่อน้ำรูปหัวใจ นะครับ ด้านนี้สิเป็นอย่างนะครับเดี๋ยวผมพาเบิง นะครับเพิ่นที่เฮ็ดแต่ละจุดสิมีความหมายทั้งหมดนะครับ อ่าอันนี้ อ่าสะพานรูปดวงตาเอาผมพ่อพี่น้องเบิงจักหน่อยนะครับ เบิงสะพานรูปดวงตา นี่ครับสะพานรูปดวงตา นะครับไพ่นี่ก็เพิ่งกระดีปลูกเขานะครับ เดี๋ยวนี้ว่าไม่พ้นลงปอเทืองครับกำลังลงอยู่ครับหลังจากเก็บเกี่ยวเขาแล้ว นะครับบริเวณนี้นะครับนี่ สะพานรูปดวงตาก็คือหน่วยตานะครับนี่ นะครับเป็นรูปหน่วยตาตาดำอยู่กลางนะครับนะ นี่ครับสะพานรูปดวงตาพี่น้องมาเที่ยว นะครับมานั่งสะพาน ชมวิวถ่ายรูปได้สวยสวยครับผุนมองไปก็เห็นชิงช้า นะครับ นี่ครับ สะพานรูปดวงตานะครับนี่ นะครับนั่นดวงตาอยู่ตรงกลางนะครับ ตาดำตาขาวนะครับ นี่ครับ โอ้พี่น้องมาเที่ยวสวนก้องจิราภาส เที่ยวโคกหนองนาได้เทิงความรู้นะครับได้เทิงความบันเทิง นะครับความพักผ่อนนี่เป็นดวงตานะครับที่ผมมายืนอยู่นี่ นี่ครับ มื้อนี้ผมมานะครับดอกเตอร์นุ่นเพิ่นบ่อยู่ครับเพิ่นไป อ่าเป็น พิธีกรเกี่ยวกับโคกหนองนาอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็เลยบ่ได้พ้อเพิ่นครับมื้อนี้เพิ่นไปธุระ ไปเป็นวิทยากรนะครับ วิทยากรเว้าเรื่องโคกหนองนานะครับ อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ อันนี้ลงไปในตาข่าย รับน้ำหนักได้ห้าร้อยห้าสิบกิโลกรัมนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งกัน สวนผักเพิ่นนะครับ อันนี้เป็นปลูก อ่าทานตะวันนะครับ นี่ครับเพิ่งเริ่มปลูกนะครับ อีกจักหน่อยก็ออกดอก นะครับ เดี๋ยวถ้าออกดอกผมยังสิมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมพาเบิ่งโคกหนองนาก่อนครับ นี่ครับเป็นสระเลี้ยงปลาเพิ่น นะครับก็ปลูกกล้วยปลูก ตะไคร้ นะครับ ปลาหลายหลายครับว่อนเต็ม นะครับ โคกหนองนานะครับ นี่ครับเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นร้านอาหารกินอยู่ในสระ เลี้ยงปลานักท่องเที่ยวที่มากะ มาทานอาหารอยู่บ่อปลานี่ครับได้บรรยากาศนะครับ นี่ครับตะไคร้ เอาเดี๋ยวผมพาขึ้นในเบื้อง ไอ สวนผักของเพิ่นนะครับ เพราะว่าที่นี่นะครับ สวนก้องจิราภาสเนี่ยเพิ่นจะมีร้านอาหาร นะครับ ชื่อว่า ครัวหลังสวน นะครับครัวหลังสวนนะครับ เพิ่นที่ใส่ผักที่เพิ่นปลูกเอง นะครับใส่ผักที่เพิ่นปลูกเองโดยบ่ใส่สารเคมีนะครับ เป็นผักอินทรีย์ นะครับ ปุ๋ยเพิ่นก็ใส่ปุ๋ยที่เพิ่นเฮ็ดเองนะครับนี่นี่เลยครับนี่กองอยู่นี่ นะครับ นี่คือ ปุ๋ยที่เพิ่นเฮ็ดเองนะครับ อ่า นี่ครับปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ไม่เน้นสารเคมีนะครับ กินแห้งๆครับ คล้ายๆขี้ค้างคาว นี่ครับเป็นปุ๋ยที่เพิ่นเฮ็ดเองนี่ครับนี่ เพิ่นที่เน้นอินทรีย์นะครับเพิ่นบ่ใส่สารเคมีเลยครับนี่ ปุ๋ยที่เป็นสารเคมีเพิ่นบ่ใส่เลยครับในสวนนี่ นะครับ นะครับเพิ่นปลูกหยังแน่ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งซื้อสวนครับ โอ้แปลงผักอินทรีย์นะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่คือแปลงผักอินทรีย์ นะครับแปลงผักอินทรีย์นะครับนี่ ไม่เน้นสารเคมีนะครับเพิ่นปลูกหยังแน่นะครับเดี๋ยวผมสิเบิ่ง อ่าธรรมดาแล้วถ้าดอกเตอร์นุ่นเพิ่นอยู่นะครับเพิ่นสิมา อ่านำผมนี่เว้าอธิบายฟัง ดีดีครับ ชัดเจนแต่ว่ามื้อนี้นะครับเพิ่นติดธุระ นะครับไปเป็นวิทยากรเกี่ยวกับ อ่าโคกหนองนาอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ผมก็เลยบ่ได้เจอเพิ่นแต่ว่าผมก็ เลยมาผู้เดียวนะครับเบิ่งผู้เดียวอันนี้เป็นถั่ว ถั่วฝักยาวนะครับนี่ เพิ่นปลูกถั่วฝักยาวเพิ่นก็ ปลูกเพื่อทำอาหารอยู่ในครัวนะครับครัวหลังสวน นะครับ ใส่ผักจากนี้แหละครับนี่ ไม่ใช้สารเคมีบ่ฉีดยาด้วยครับ บ่ฉีดเลยยาฟูริดอนแต่ยังบ่มีครับ นี่ครับพี่น้องเบื้องยอดเบื้องหยังนี่ครับนี่ นะครับไม่มีการใช้สารเคมีนะครับแต่ใช้อินทรีย์ นะครับอาจจะใช้ชีวภาพนะครับ นะครับชีวภาพในการกำจัด ศัตรูพืชนะครับ นะครับเช่นพวกใบยาสูบพวกสะเดาพวกน้ำมัก นะครับสีโบใส่ สารเคมีเลยนะครับ นะครับอันนี้ก็ที่ขึ้นอยู่หัวนี่ก็เป็นดอกอัญชันนะครับนี่ ดอกอัญชัน อันนี้เป็นแปลงผักบุ้งนะครับแปลงผักบุ้งจีนนี่ นะครับแปลงผักบุ้งจีน นะครับเพื่อนที่ปลูกเพื่อประกอบอาหารในครัวหลังสวนนะครับ เพราะนั้นพี่น้องนะครับมาทานอาหารในครัวหลังสวนนี่ นะครับพี่น้องสั่งผักบุ้งไฟแดงนี่ครับนี่ สั่งผักบุ้งไฟแดงพี่น้องที่ได้กินผักบุ้งปลอดสารพิษนะครับบ่มีสารเคมีนะครับนี่ เป็นผักบุ้งที่เน้นอินทรีย์โดยเฉพาะครับ เพราะว่า ดอกเตอร์นุ่นนี่เพิ่นสิ เน้นเลยครับว่าต้องเป็นอินทรีย์เท่านั้นนะครับ จะไม่ใช้พวกสารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องเขามาทานอาหารอยู่ ครัวหลังสวนนี่ปลอดภัยนะครับ ไม่มีสารเคมีอันนี้ก็เป็น ถั่วนะครับนี่ เป็นถั่วพุ่มนะครับเป็นถั่วพุ่ม นะครับ มวยบ่แม่นถั่วเด้ครับแม่นหยังน้อบัดนี้ แตงบ่ครับนี่ นะเป็นแตง นะครับเป็นเบี้ยแตงเบี้ยแตงนะครับ นี่ครับเพิ่นที่ ปลูกไว้หลายครับ อันนี้ก็เป็นแปลงคะน้าครับนี่ แปลงคะน้า โอ้งามเลยครับนี่ นะครับคะน้าเพิ่นนี่ใส่ปุ๋ยคอกเลยครับนี่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับปุ๋ยอินทรีย์ บ่มีปุ๋ยเคมีเลยนะครับ เอาพี่น้องมา สั่งกินคะน้าผัดน้ำมันหอยคะน้าหมูสดหมูกรอบ นะครับ ในร้านอาหาร ครัวหลังสวนเพิ่นนี่ปลอดภัยครับนี่ คะน้าเพิ่นปลูกเองครับนี่เอาไปเฮ็ดอาหารให้พี่น้องกิน นะครับอยู่ ร้านอาหารครัวหลังสวนเพิ่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกะเพรานะครับ นะครับจะมีกะเพราขาว นะครับ กะเพราแดงนี่ครับนี่กะเพราแดง กะเพราแดง กะเพราขาว นะครับ ผัดกะเพรา นะครับ นี่ครับกะเพราแดงกะเพราขาวกะเพราขาวนี่ครับ อันนี้กะเพราแดงนะครับ เพิ่นเอาจากนี้แหละครับไปเฮ็ดให้พี่น้องกินนะครับพี่น้องสั่งผัดกะเพรา สั่งหยังกะ เพิ่นเอาผักจากนี้อันนี้ก็เป็นผักบุ้งนะครับ อันนี้เป็นแตงนะครับนี่แตง นะครับแตง นะครับปาดกินกับข้าวผัดกับบักแตงจากนี้แหละครับอันนี้ผักบุ้งกิน นะครับ นะครับเพิ่นเอาผักจากนี้นะครับไปใส่ในครัวหลังสวนนะครับ สำหรับปรุงอาหารให้พี่น้องในท่านนะครับ พี่น้องเขามาในครัวหลังสวนแล้ว นะครับพี่น้องก็ มาสั่งอาหารกินก็ได้กิน สิ่งที่ดีผักแตงกวาครับนี่กำลังเป็นลูกเลยครับนี่ โอ้สวยเลยนี่ครับ ใส่แต่ฝุ่นครับฝุ่นปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังนี่ครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีบ่ได้ฉีดยานะครับนี่เด้อ แต่ว่าจะเน้นจะเน้นอินทรีย์ครับ น้ำหมักชีวภาพ นะครับ โอ้น่าสนใจเลยครับนี่ เมื่อนี้ผมเข้ามาผมรัวเลยครับนี่ นะครับรัวคณะที่ด็อกเตอร์นุ่นเพิ่นไปเป็นวิทยากรอยู่กสินนะครับ นี่ครับบักแตง นะครับ กำลังเป็นหน่วย นะครับ อันนี้เป็นข้างหน้านะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ้งอ่ะ ผักนะครับที่เพิ่นปลูกในโคกหนองนาเพิ่นนี่ครับ นะครับเพิ่นปลูกแบบ ปลูกเอง นะครับไปเฮ็ดอาหารเองปลูกเองกินเองนะครับ บ่ได้ซื้อที่ตลาดนะครับนี่นี่นี่ออกดอกกำลังงามเลยโอ้นะครับ ลวกกินมึงได้นะครับกับตำปลาแดก นี่ครับสวยๆนะครับเป็นคะน้านะครับนี่ โอ้คะน้านะครับ คะน้านะครับนี่ ใส่ราดนานี่เป็นตาแซ่บนี่ครับยอดคะน้า นะครับตอนนี้ผมนครตะล่อนทั่วกำลังอยู่ที่สวน ก้องจิราภาสนะครับ หรือโคกหนองนาโมเดล ก้องจิราภาสนะครับ มีหมองเบิงหลายครับเจอเมื่อนี้ผมเบิง ส่วนที่เป็นโคกหนองนาก่อนนะครับ อันนี้ก็คือบักฮวง โอ้หลายต้นครับสงสัยเป็นพันธุ์แขกดำครับก้านแนวนี่ นะครับตามประสบการณ์ของผมนะครับ บักฮวงนะครับพี่น้องเขามา หลังสวน ของอาหารหลังสวนนี่เขามาก็ที่ แต่สร้างตำบักฮวงนะครับก็ที่เป็นบักฮวงที่เพิ่นปลูกนะครับนี่ เงี้ยวๆนี่ พันธุ์อย่างนอกครับนี่โบแมนแขกแขกดำนะครับแขกดำ อันนี้พันธุ์แขกดำนะครับแต่ว่าผีได้ผมจำได้เป็นพันธุ์แขกดำนะครับตามประสบการณ์ ที่เคยเห็นมานะครับสวนผักที่ไม่ใช้สารเคมีนะครับอันนี้เป็นซี่หอม โอ้นี่ครับปลูกเองงามเลยครับนี่ เมื่อกี้นี่ผักซี่หอมกิโลละสี่ร้อยนะครับนี่ นี่ครับที่สวนกองกีฬาพาด นะครับห้องอาหารหลังสวนนี่เพิ่นที่ปลูก ไปปรุงอาหารให้พี่น้องได้กินเองครับนี่ ข้างหน้านี่สวยงามนะครับข้างหน้าเพิ่นปลูกหลายครับ แสดงว่า พี่น้องมา ทานอาหารที่หลังสวน ห้องอาหารหลังสวนเพิ่นนี่ที่สั่งพวกข้างหน้านี่ครับนี่ เพิ่นยังปลูกหลายขนาดนี้ครับนี่ อันนี้เป็นแปลงคะน้าทั้งหมดครับยอดใหญ่ๆครับ นะครับ เขียวงามนะครับ นะครับเพิ่นที่ใส่พวก ขี้งัวขี้ควายพวกขี้หมูขี้ไก่นะครับที่เพิ่นเลี้ยงอยู่นี่แหละครับอยู่ในโคกหนองนาเพิ่นนี่ มาใส่เนี่ยเอาถือว่าสวยงามครับ เอา นี่ครับผมนครตะลอนทัวร์นะครับก็ขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ นะครับ เพราะว่าสีย่างเบิงโคกหนองนาเพิ่นนี่ โอ้หลายไร่นะครับนี่ผมก็ แต่ท้ายคลิปเดียวนี่สิยาวนะครับ นะครับ ผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้สักก่อนนะครับ เดี๋ยวสิมีคลิปที่สองนะครับ ผมนี่พาพี่น้องย่างเบิงอ่ะ โคกหนองนาลงไปทางโพ้นครับ ไปเบิงเพิ่นปลูกต้นยางนาที่เป็นแปลงใหญ่ๆ นะครับก็อย่าลืมติดตามนะครับ ติดตามคลิปที่สองนะครับ นครตะลอนทัวร์นะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ติดตามรับชมนครตะลอนทัวร์ ขอขอบคุณทุกๆท่านเลยครับ สวัสดีครับ